ผอ.เป็นประธานนะครับเบื้องต้นเนี่ยแล้วก็มีเลขา คณะทำงานเนี่ยจะเป็นหัวหน้าหน่วยในพื้นที่อย่างกรณีพื้นที่เขาใหญ่เงี้ยทางท่านผอ.ก็จะเป็นประธานแล้วก็ทาง ท่านหัวหน้าเนี่ยจะเป็นเลขาแล้วก็ทำเรื่องไปพิจารณาเสร็จก็จะส่งไปกรม
มาติดตามภารกิจยุทธการเขาใหญ่ทีมพญาเสือ 5 กรกฎาคม 2559 เริ่มต้นขึ้นที่ห้องประชุมที่ทำการหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติน้ำตกนางรอง
ตอนนั้น ก็ได้เคยเข้าร่วมประชุมนะครับกับทางกรมนนะครับหัวหน้า ก็มีหลายจุดที่เขาแจ้งมาก็มาดูนะครับก็มาตรวจสอบนะครับเราหลังจาก ประชุมกรมนเราก็ได้เข้ามาเช็คกันนะครับแล้วก็หาข้อมูล ก็ปรากฏว่าอย่างบริเวณน้ำตกลานรักที่เรียนเมื่อกี้ว่ามันมีการ มีสิ่งปลูกสร้างแล้วก็มีการใช้พื้นที่เข้าไปในเขตอุทยานเนี่ยเราก็มาดูข้อมูลภาพถ่ายเก่าดูอะไรต่างๆแล้วปรากฏว่าเนี่ยพื้นที่พวกนี้นะครับเบื้องต้นจากที่เรามีข้อมูลเนี่ย มันก็เป็นพื้นที่ที่มีสภาพเป็นป่าครับแล้วก็เขาใหญ่เนี่ยผมเรียนว่าแนวเขตเราเนี่ยเรามีการสำรวจรังวัดเรามีการประกาศตั้งแต่ปี 05 นะครับแล้วก็มีการสำรวจรังวัดตั้งแต่ 2502 2503 ครับข้อมูลพวกนี้นะครับที่ลุกล้ำพวกนี้นะครับเราก็จะทำการตรวจสอบนะครับส่วนว่าเราตรวจสอบแล้วก็มีเอกสารมีอะไรไงก็ดูอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าจากเบื้องต้นเนี่ยที่เรามีข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่เราจะเข้าดำเนินการตรวจสอบเนี่ย เราก็มีข้อมูลภาพถ่ายแล้วก็มีอะไรว่ามันไม่มีร่องรอยการทำประโยชน์เป็นป่ามาก่อนนะครับ
พื้นที่การบุกรุกรอบแนวตะเข็บเขาใหญ่นะครับ ซึ่งมี ตรวจสอบทางจากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ เมื่อปี 45 กับในปัจจุบันนี้ จะเห็นว่ามี จุดที่แสดงว่า อาจจะมีการบุกรุกเข้าไปในรอบตะเข็บแนวเขตเขาใหญ่ ซึ่งในวันนี้เนี่ยมีเป้าหมายอยู่ประมาณ 8 จุดนะครับ ที่เราจะเข้าตรวจสอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโฮมสเตย์ ลานมัน ฮวงจุ้ยนะครับ แล้วก็ อาจจะเรื่องของการด้านการเกษตรอื่นๆ
หลังจากประชุมแบ่งภารกิจเป็นที่เรียบร้อย นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษร หัวหน้าชุดพญาเสือ นายธนโรจน์โพธิสาโร ผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 1 ร่วมกับตำรวจปทส.เจ้าหน้าที่ทหาร เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง สนธิกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบลานรักรีสอร์ทที่อยู่ติดกับน้ำตกลานรัก แปลงไร่มันจำนวน 2 แปลง และสุสานเขาแดงซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ช่างรังวัดผู้เชี่ยวชาญด้านแผนที่ของกรมอุทยานแห่งชาติด้วยเครื่องมือที่มีความละเอียดสูงพบว่าพื้นที่ดังกล่าวอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ จึงอายัดสิ่งปลูกสร้างและแจ้งความดำเนินคดีกับนายสมบูรณ์ยอดขวัญอายุ 59 ปี อยู่บ้านเลขที่ 88 หมู่ 12 ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก ที่ออกมารับเป็นเจ้าของลานรักรีสอร์ท ส่วนแปลงมันจำนวน 2 แปลงและพื้นที่สุสานเขาแดงที่รุกเข้ามาในเขตอุทยานนั้น เนื่องจากไม่พบตัวผู้กระทำผิด หรืออ้างตัวเป็นผู้ครอบครอง จึงได้ให้เจ้าหน้าที่นำป้ายมาปักประกาศยึดพื้นที่ และห้ามการเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ ซึ่งถ้าสามารถสืบทราบได้ว่าใครเป็นผู้ครอบครองก็จะแจ้งความดำเนินคดีต่อไป
หน่วยเฉพาะกิจ นะครับปฏิบัติการพิเศษ ผู้พิทักษ์อุทยานแห่งชาติและสัตว์ป่านะครับตั้งแต่ เข้ามาดำเนินการตั้งแต่เมื่อวานนะครับมาตรวจสอบพื้นที่ตรวจสอบเอกสารดูจากภาพถ่ายดาวเทียม ย้อนหลังตั้งแต่ ก่อนประกาศอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ประกาศเมื่อปีพุทธศักราช 2505 นะครับ เราก็ตรวจสอบภาพถ่ายดาวเทียมว่ามันมีคนแจ้งนะครับในกรณีที่มีการบุกรุก อยู่ในส่วนของ ตำบลนางรองนะครับทางสาริกานะครับก็มีบุกรุกอยู่2รายครับใน2รายนั้นก็มี รีสอร์ทสวนลักนะครับ ลานลักรีสอร์ทแล้วก็ อีกรายหนึ่งก็เป็นการปลูก สวนมันสำปะหลังนะครับลุกเข้าไปในเขตอุทยาน แห่งชาติเขาใหญ่นะครับ2รายนี้พื้นที่รวมทั้ง2แปลงนี้ประมาณ5ไร่นะครับในส่วนของลานลักรีสอร์ทเนี่ยติดอยู่ที่น้ำตก นะครับซึ่ง ในน้ำตกเองเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของชุมชนของนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับซึ่ง มีลำธารที่ไหลผ่าน มีน้ำอย่างสะดวกสบาย ก็เข้าไปบุกรุกติดกับ หน้าน้ำตกเลยนะครับอันนี้เราแจ้งความดำเนินคดี กับผู้ที่บุกรุกนะครับในเนื้อที่มีสิ่งปลูกสร้างหลายรายการ ในส่วนหนึ่งนะครับคดีที่2ก็เป็น แปลงมันอีก2ไร่กว่า อันนี้ก็บุกรุก เข้าไปในเขตอุทยานเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเห็นได้ว่าการตักเตือนหรือการเตือนหรือการสังเกตการเนี่ยเราเห็นว่าชาวบ้านเองเนี่ยหรือว่าผู้ที่ เห็นประโยชน์ส่วนตัวเนี่ย ขยับ เข้าไปทีละ4เมตร5เมตร ทุกๆปีพอทุกๆปีเข้าไปปั๊บมันก็จะทำปัญหาให้เกิดขึ้นว่าการบุกรุกครอบครองเนี่ยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไม่ได้ทันได้ตรวจสอบ พอไปอีกปีหนึ่งก็มีสิ่งปลูกสร้างขึ้นแล้วพอไปอีกปีก็มีสิ่งปลูกสร้างไปแล้วแต่เขาขยับทีละนิดเล็กน้อย อันนี้เป็นปัญหากับการปฏิบัติหน้าที่การเดินแนวเขตเพราะฉะนั้นวันนี้ดำเนินการไปแล้ว2รายที่แจ้งความดำเนินคดี
หลังจากนั้นในช่วงบ่ายนำคณะเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบระเบียงภัยแวลลี่ ซึ่งได้รับการร้องเรียนถึงความไม่ปกติของเอกสารสิทธิ์ที่ได้มา ซึ่งระเบียงภัยแวลลี่มีพื้นที่ประมาณ 15 ไร่ ซึ่งจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ช่างรังวัดผู้เชี่ยวชาญด้านแผนที่ของกรมอุทยานแห่งชาติ ด้วยเครื่องมือที่มีความละเอียดสูงพบว่ามีถึง 7 ไร่อยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติ
ต่อเนื่องจากช่วงเช้านะครับหลังจาก3จุดที่เราวางไว้ก็คือ ที่ สวนที่ติดน้ำตกจุดหนึ่งแล้วก็ไปที่ฮงจุ้ยนะครับที่มีการก่อสร้าง สุสานคนจีนนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ต้องเข้าดำเนินการแต่เราเข้ามาตรงนี้พบมีหนังสือร้องเรียนนะครับเข้ามาใน
ระเบียงภัย
ระเบียงภัยรีสอร์ทนะครับ อยู่เหนืออ่างเก็บน้ำตอนนี้มาตรวจสอบเนี่ยมีเอกสารสิทธิ์อยู่เป็นโฉนดที่ดิน2ฉบับนะครับใน2ฉบับเองเนี่ย มี9ไร่กับ4ไร่กว่าก็ตกประมาณ15ไร่ในพื้นที่15ไร่เนี่ย มีการฟ้องศาลปกครองไปแล้วนะครับว่า โฉนดดังกล่าวเนี่ยอยู่นอกเขตอุทยาน นะครับแต่เมื่อตรวจสอบมาวางผังวาง พิกัดวางหมุดตามโฉนดที่ดินของที่ดินได้วางไว้นะครับ เราพบว่าโฉนดดังกล่าวเนี่ยค่อมอยู่ในเส้นทางค่อมอยู่ในแนวเขตของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ เข้ามาถึง7ไร่กว่าเพราะฉะนั้นการตรวจสอบเนี่ยเราได้คุยกับผู้ประกอบการนะครับว่าที่ดินของเขาที่อ้างว่าอยู่นอกเขตอุทยานแล้วได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายศาลปกครองได้ตัดสินแล้วว่าที่ดินดังกล่าว ได้มาโดยชอบแล้วก็อยู่นอกเขตอุทยานปัญหาคือตรงนี้ครับว่า ปัญหาก็คือว่า มีการตัดสินแล้วว่าโฉนดดังกล่าวอยู่นอกเขตอุทยาน แต่วันนี้นะครับ ช่างรังวัดโดยใช้เครื่องมือที่มีความละเอียดสูงจากช่างรังวัดในส่วนฟื้นฟูเองเนี่ยคุณอุดมพร เป็นเจ้าที่รังวัดที่มาวางหมุดพิกัด เราตรวจสอบแล้วนะครับมีโฉนด ที่เข้ามาในพื้นที่อุทยานเนี่ย7ไร่ นะครับในส่วนของ8ไร่เนี่ยก็คืออยู่นอกเขตอุทยาน เมื่อตรวจสอบรายละเอียดไปปั๊บเนี่ยเราเห็นอีกส่วนหนึ่งก็คือพื้นที่ที่เป็นลานโล่งเป็นลานคล้ายๆกับลานกลางเต็นท์นะครับก็จะมีการใช้ประโยชน์ในส่วนหนึ่ง เราพบเห็นว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นมีการใช้ประโยชน์ นะครับเมื่อสืบทราบมาในเคสของพื้นที่เอาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าเอกสารที่ทั้งหมด15ไร่เนี่ยเข้ามาในเขตอุทยาน7ไร่เนี่ย ทางเจ้าหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่โดยผู้อำนวยการสำนัก นายธนโรจน์โพธิสาโพเนี่ยโพธิสาโรนะครับ ได้ เข้ามาร่วมแล้วก็มีชุดของทหารตำรวจต่างๆเข้ามาปฏิบัติหน้าที่นะครับ ผู้อำนวยการสำนัก ได้ประชุมกันกับช่างรังวัดนะครับว่าพื้นที่ดังกล่าวที่เข้ามาในตรงนี้เนี่ย เราจะขอตรวจสอบเอกสาร ว่าได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ มีการตรวจสอบแล้วถ้าตรวจสอบแล้วได้มามีเอกสารสคมาไม่ถูกต้องหรือว่ายื่นเอกสารสคมาไม่กี่ไร่แล้วบวมมาถึง15ไร่ อันนี้ก็แจ้งความดำเนินคดีว่ามีเอกสารสิทธิ์ได้มาโดยไม่ชอบหรือว่าเอกสารบวมมาจากพื้นที่เดิมเพราะฉะนั้น วันนี้ เราก็จะ ขอตรวจสอบเอกสารดังกล่าวแล้วก็ผู้ประกอบการเองก็ยินดีนะครับเป็นผู้แนวชี้แนวเขตต่างๆเราขอให้รับรองสำเนา ทุกฉบับที่มีอยู่แล้วก็สำเนาที่ขึ้นศาลมีพิพากษาแล้วว่า เอกสารได้มาโดยชอบด้วยกฎหมาย เพราะฉะนั้นเราจะนำหลักฐานทั้งหมดเนี่ย ไป สู่สำนัก ตรวจสอบที่ดินของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งเป็นสำนักที่ตั้งขึ้นใหม่เพื่อตรวจสอบเอกสาร ที่ดิน ที่หน่วยงานต่างๆ คิดว่าสงสัย คิดว่าน่าจะได้มาไม่ถูกต้อง ก็จะนำไปสู่กระบวนการนี้ต่อไปเพราะฉะนั้นเมื่อสำนักงานตรวจสอบที่ดิน ตรวจสอบแล้วถูกต้องเราก็ถอนเราก็ตรวจสอบแล้วก็คืนที่ดินดังกล่าวให้กับ ผู้ประกอบการแต่ถ้าไม่ถูกต้อง ขั้นตอนนี้แหละครับเราจะต้องแจ้งความดำเนินคดี ตรวจสอบเอกสารต่อไปเพราะฉะนั้น ต้องอยู่ในขั้นตอนของกระบวนการยุติธรรมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเอกสารที่ยื่นเข้ามาใน7ไร่เนี่ย ท่านได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่มีการชี้นำชี้แนวเขตหรือว่ามีการวางหลักหมุดที่ดินเนี่ยถูกต้องหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ